สวัสดีครับ ก็พบกันอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนาะนะครับเป็นวันที่ตลาดนะครับขึ้นมาค่อนข้างดี แต่ว่าการขึ้นมาเนี่ยก็พร้อมกับความกังวลวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ สินทรัพย์ที่มาพร้อมกับวิกฤตเนี่ยก็จะเป็นพวกทองคำนะฮะก็จะวิ่งมาค่อนข้างดีก็เป็นสัญญาณแหละนะครับว่า เอ่อตลาดเนี่ยอาจจะแลดูไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่ มาดูตัวเซตนะฮะว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ ต้นปีที่ผ่านมาเนาะนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการตกลงมานะเพราะว่าความกังวลนะฮะแล้วก็มีธนาคารแตกไปสองแบงค์แหละนะฮะคนก็เลยกลัวว่าเอ้ยนี่มันจะวิกฤตหรือเปล่านะแต่ว่า ดูที่ตลาดเขา take action เนี่ยก็คือเหมือน ไม่ค่อยจะกังวลกันสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เบรกกรอบขึ้นมาค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ P ระดับเนี้ย P ประมาณ สิบแปด เท่าเนี่ยก็ถือว่าเป็น พี อี เนาะในระดับที่ ค่าเฉลี่ยระยะยาวนะอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย สิบเจ็ด สิบแปด เท่านะฮะ ก็ ตรงเนี้ยนะฮะอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับที่ดีก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูเศรษฐกิจโลกเนาะนะครับ ก็ ลองมาที่ พิมพ์คำว่าเนี่ย ยู เอส Recession Dashboard นะฮะว่า เออมันจะเกิด recession ไหม จริงๆถ้าดูตัวแปรเนาะนะครับก็จะเห็นว่า ภาคการเงินเนี่ยพังตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ พังทุกตัวทั้ง yield curve นะ credit spread นะครับ yield curve คือดอกเบี้ยระยะสั้นมันไป แพงกว่าระยะยาวนะเฟดก็ทำการลด money supply ด้วยนะครับแล้วก็พอคนกังวลนะส่วนต่างระหว่างไอ้ เรทเดียวกันนะครับของ รัฐบาลเอกชนก็จะห่างกันมากขึ้น ส่วนภาคธุรกิจนะฮะก็ค่อยๆดับไปนะทั้งราคา commodity พวก ทองแดงพวกอะไรเงี้ยนะครับก็เริ่ม drop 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 นะฮะออเดอร์ก็เริ่มหายนะกำไรก็เริ่มหดตัวนะครับแต่ว่ารถก็ยังขนส่งกันได้ ส่วนภาคประชาชนฮะ ค่อยๆพังไปทีละ sector นะฮะ จำนวนบ้านใหม่ก็เริ่มน้อยลงนะฮะงานก็เริ่มแบบเออชักเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะครับคนยังเคลมไม่เยอะนะฮะยอดขาย ค้าปลีกตกไปเลยนะฮะค่าจ้างที่ เพิ่มขึ้นแรงๆก็ไม่ค่อยเพิ่มแหละเพราะนั้นถ้าดู เอาจริงก็คือสัญญาณเศรษฐกิจเนี่ยออกแนวชะลอตัวแล้วก็เป็นอย่างนี้กันทั้งโลกนะฮะแต่ของบ้านเราดีอย่างก็คือ เอ่อเพิ่งเริ่มเปิดเมืองนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ เอ่ออาจจะ drop ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะตัวที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ เอ่อได้รับเงินเฟ้อนะครับได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อแรงๆ อย่างเช่นกลุ่มปิโตรเคมีนะฮะที่น้ำมันต้นทุนพุ่งเนาะนะครับแล้วก็ตัวกำไรเนี่ยนะครับก็พุ่งไอ้ต้นทุนพุ่งนะครับ แล้วก็ ไอ้ปูนนะก็ต้นทุนไอ้พวกวัสดุก่อสร้างฮะก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าต้นทุนราคาน้ำมันเนี่ยก็พุ่ง พุ่งอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคก็งบก็ออกมาไม่ค่อยสวยกำไรก็จะออกแนวแบบ ลดลงนะฮะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะเนี่ยดูกำไร แต่ช็อตเนี้ยนะครับที่กำไรเพิ่มเพราะว่า น้ำมันมันลงเร็วมากนะครับจน ลงเร็วกว่า ไอ้ต้นทุนวัตถุดิบเอ้ย กว่าต้นราคาเม็ดพลาสติกที่มันลงนะกำไรก็เลยกระโดด ถ้าเกิดน้ำมันลงแล้วเนี่ยนะครับ อ่ะ อันนี้ตัว ต้องเรียกว่า เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเงินเฟ้อเลยนะฮะถ้าเกิดมัน drop ลงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ มีความยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ ปกตินะน้ำมันก็จะ ชอบไป peak ก่อนวิกฤตนั่นแหละพอวิกฤตแล้วก็จะเริ่ม drop drop ลงมานะฮะ ก็มีหลายๆสำนักนะออกมองว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นแค่ soft ก็ได้นะฮะเพราะว่าการเงินตึงตัวเนาะเขาก็ อ่ะแบงค์ไหน มีปัญหาสภาพคล่องก็ปล่อยกู้กันไปนะฮะ แต่ว่า ปัญหาหนี้เสียไม่ได้เยอะขนาด เอ่อขนาดนั้นนะฮะโอเคมาดูที่เมืองไทยเพราะนั้นแปลว่าธีมหนึ่งนะถ้าเห็นราคาน้ำมันลงแบบนี้ก็คือกลุ่มที่ใช้ น้ำมันเป็นต้นทุนนะครับ ก็คือพวกวัสดุก่อสร้างนะครับ ปิโตรเคมีนะครับแล้วก็บรรจุภัณฑ์ ซึ่งปูนซีเมนต์เนี่ย มีอยู่สามอันที่ครบเลยนะฮะก็คือครบแนวเลยนะฮะก็ ใครใครชอบสามกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ ได้ประโยชน์นะครับกลุ่มที่น้ำมันลงแล้วจะเหนื่อยหน่อยนะครับเช่นกลุ่มสำรวจนะฮะ เห็นไหม อี พี พอน้ำมันลงปุ๊บก็ ก็เริ่ม drop แล้วนะครับบ้านปูนะฮะบ้านปูนี่จะมีทั้งน้ำมันด้วยแล้วก็แก๊สธรรมชาติด้วยนะฮะกำไรก็จะ ก็จะโดน drop drop ทิ้งๆลงไปนะฮะแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งเนาะนะครับจะเป็นกลุ่ม พวกโรงกลั่นนะฮะอย่างพวกท็อปนี่ ก็โดน เริ่มโดนเทมาแล้วนะฮะ ไอ อาร์ พี ซี ไอ อาร์ พี ซี นี่ก็ โดนเทลงมานะก็คือถือว่า จบรอบนั่นแหละนะครับ แล้ว บี ซี พี อันนี้ กำไรยังไม่ได้ลงมากเพราะมีโรงไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนาะนะครับ อ่าแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อย่างพวกปิโตรเคมีนะฮะ พี ที ที จี ซี แต่เนี้ยลงมาก่อนแต่ว่าถ้าต้นทุนลงอันนี้อาจจะมีพวกประโยชน์เข้ามาก็ได้นะครับ อ่า เอ่อ เอส ซี ซี เมื่อกี้ไปละทีนี้มาดูกลุ่มพวกปั๊มน้ำมันกัน หาค่าการตลาดนะฮะเขาลดลงมาได้สักพักนึงแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ กำไรก็เลยไม่มาเนาะนะเดี๋ยวว่าถ้าเกิด น้ำมันลงค่าการตลาดขึ้นก็ แล้วเปิดเมืองด้วยอะไรด้วยก็น่าจะ ได้ประโยชน์นะฮะ โอ อาร์ โอ อาร์ นี่ลงมาแบบ หนักมากฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการ ฟื้นตัวขึ้นมาเนาะนะครับ ถ้าเกิดเขา สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้เนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะ แล้วก็ อันนี้คือกลุ่มน้ำมันลงนะแล้วก็ เวลา เศรษฐกิจมันฟื้นเนาะนะครับ กลุ่มที่มาคือพวก ค้าปลีกนะ CPALL เป็นกลุ่มที่มีหนี้สินค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถ เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้เนี่ยก็จะเริ่มกลับมานะฮะแมคโคร แมคโครตอนนี้ก็ เริ่มเข้าเซ็ตห้าสิบได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดกลับมาได้เนี่ยก็ถือถือว่ามีความยอดเยี่ยมนะฮะ บี เจ ซี อันนี้ก็ได้รับ คือเปิดเมืองด้วยดีด้วยนะครับ แล้วก็ พวกบรรจุภัณฑ์เนาะถ้าเกิดต้นทุนลงอะไรลงเนี่ยก็จะ ได้ประโยชน์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ กลุ่มพวก ค้าปลีกไปแล้วนะฮะหรืออย่างตัวพวกดูโฮม global นะ นี่ ดูโฮมนะครับก็ ก็สามารถเติบโตได้นะแต่โดนตบลงมาสามวันแล้ว นะฮะ global อ่ะ global ก็โดนตบมายังอยู่นะนะครับ ไอ แอล เอ็ม นะ กลุ่มพวกนี้นะฮะก็ยังพอ ฟื้นไปได้ แล้วถ้าคน มานะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกกลุ่ม tech คนขาย tech นะฮะอย่างเช่นพวก คอมเซเว่นนะฮะ อ่ะยังไม่มา <laughs> อิเล็กทรอนิกส์นะฮะพวกนี้ก็จะเริ่มถ้าเกิดเศรษฐกิจฟื้นนะครึ่งครึ่งปีหลังประมาณนี้ แต่ตอนนี้ก็อาจจะแบบ drop ๆลงไปหน่อยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เอ่อ มันเริ่ม เริ่มฟื้นเริ่มดีอะไรขึ้นมานะฮะ อ่า โอเคนะฮะทีนี้ถ้าเราสามารถ รู้แล้วนะฮะก็เราก็จะ เริ่มเข้าไปเก็บได้นะ อีกกลุ่มหนึ่งฮะที่จะฟื้นดีในช่วงอสังหาเนี่ย ก็เอ้ยในช่วงเศรษฐกิจฟื้นก็คือพวก หุ้นกลุ่มอสังหาอย่างพวก เอ่อ เอ พี Land and House นะนะครับ ก็จะ วิ่งมานะครับค่อนข้าง ดีกันเลยทีเดียวนะฮะ พี อี ต่ำมากฮะตอนนี้ก็ ห้าหก เท่าเท่านั้นเอง ซิริฮะ นี่ นะครับ แหมกำลังขึ้นมาสวยๆโดนทุบไปซะละอาจจะเป็นโอกาสในการ ทำการบ้านเพิ่มนะฮะ อ่าอสังหาอีกอันนึงคือพวกกลุ่มการเงินนะครับอย่างพวก บี บี แอล นะฮะสินเชื่อก็ยังมีการเติบโตที่ใช้ได้อยู่นะฮะแต่ตอนนี้ก็ กังวลวิกฤตแบงก์อะเนาะถ้าเกิดเคลียร์ได้อะไรได้ก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเป็นกลุ่ม leasing เนี่ย ก็จะมีปัญหาเนาะก็คือเรื่องของ เอ็น พี แอล ก็รอเขาเคลียร์ให้จบก่อนก็ได้นะ ถ้าเคลียร์จบก็ชีวิตก็จะมีความยอดเยี่ยมนะฮะ เอ็ม ที ซี สวัสด์นะฮะ พวก กลุ่มสินเชื่อนะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ได้รับประโยชน์นะครับค่อนข้างดีในช่วง ถ้าถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวฮะ ก็ลองไปทำการบ้านกันดูเนาะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ